รายการสายธารสานใจ โดยฝ่ายซะกาตและสังคมสงเคราะห์ คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบนะครับแก่พี่น้องผู้มีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บรรดาแฟนเพจที่ติดตามรายการช่วงของสายธารสานใจนะครับสู่อันนี้จะสู่อะไรดีครับสู่ผู้ยากไร้ สู่หญิงม่ายมุอัลลัฟ หรือสู่อะไรก็ได้ นะครับเพราะว่าบ้านที่เรามาเยี่ยมวันนี้เนี่ยเรียกว่าครบหมดเลย ในสถานะของ รับสกาดได้ รับการช่วยเหลือได้อะไรต่อมีอะไรได้ แล้วผมก็ทำให้เขาเสียใจ นะครับผมเนี่ยทำให้เจ้าของบ้านเนี่ยชื่อฟาติมะวันนี้ก็เลยชวนกับฝนอินทผลัมมาบอกกับฝนอินทผลัมเดี๋ยวเราไปกันไปสองคนพ่อลูกไปแล้วคนอื่นก็เลยตามกันมา ที่บอกทำให้เขาเสียใจก็เพราะว่า ผมนัดที่จะมาเยี่ยมเขา นะครับแต่จริงๆผมนะโทษผมไม่ได้หรอกเพราะทีมงานจะพาไปไหนผมก็ไปพาขึ้นบนภูเขาเมื่อวานก็ไป นะฮะเขาก็รออยู่พอรอแล้วก็ไปรับลูกมาลูกเรียนอยู่ที่อื่นรับมาเต็มเลยแล้วก็มารอแล้วเราก็ไม่ได้มานะบางคนบางทีเราอาจจะมองว่าเรื่องแค่นี้เดี๋ยวไปหาเมื่อไหร่ก็ได้แต่พี่น้องสถานะคนมันไม่เท่ากัน ความลำบากของคนมันไม่เท่ากัน นะครับก็ขอมาอัพมาในโอกาสนี้พี่น้องครับสิบกว่าหลังแล้วที่เราไปมา สิบกว่าหลังแล้วที่เราไปมานะครับหลังนี้ผมมาผมก็ยังนึกเออเขาก็อยู่ดีนะบ้านช่องใหญ่โตนะครับเป็นเกาะอิฐถือปูนหลังคาโปร่งพัดลมเต็ม คุยไปคุยมาตรงนี้มันไม่ใช่บ้านนะพี่น้องมันเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนโรงเรียนฮาฟิซใช่ไหมเมื่อกี้ก็ว่า เป็นโรงเรียนฮาฟิซแล้วก็เขาแบ่งให้อยู่ แบ่งให้อยู่ฮัมดุลิลละ ก็เขาจะเอาคืนเมื่อไหร่ก็คงจะรีบเอาคืนอะไรเพราะมันเป็นโรงเรียนเขาทำมาเพื่อสอนเด็ก นะครับนี่คือครอบครัวของคุณฟาติมะ นะครับคุณฟาติมะซึ่งเป็น เป็นผู้หญิง นะครับมุอัลลัฟ จากจังหวัดชัยภูมิ นะครับมีสามีอายุก็ไม่มากครับสามสิบกว่า นะมีสามีอะไรแต่งงานกัน ก็ถ่ายดูมีลูกหกคน นะครับลูกหกคนนี่ตัวเล็กนี่อ่าตัวเล็กแล้วก็มีผู้หญิงผู้ชายโตหน่อย นะครับลูกหกคน แม่เป็นคนเลี้ยงเดี่ยวพี่น้องเขาเรียกอะไรนะ
Single mom.
Single mom single mom single mom อ่าเลี้ยงเดี่ยวก็คือสามี ยังไม่ได้เสียชีวิต นะครับแต่ว่า เลิกกันไป สาเหตุที่เลิกก็คือปัญหาสังคมพี่น้องนะอย่าพูดให้มันเป็นความปวดร้าวเลยเด็กๆอยู่ ก็เอาเป็นว่าไม่ดูแลไม่ช่วยเหลือ นะครับถ้าคนเราถ้ารับผิดชอบอย่างน้อยเรื่องลูกก็คงต้องช่วยกันเลี้ยงบ้างก็เลี้ยงอยู่คนเดียว ก็แสดงว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงแกร่งคนหนึ่ง นะครับเป็นผู้หญิงแกร่งคนหนึ่ง ผมถามอยากได้อะไรเขาบอกก็อยากจะเป็นมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งเพราะว่าตอนนี้ คือสิ่งแรกเลยการที่ผู้หญิงคนนี้ไม่กลับไปอยู่กับญาติพี่น้องซึ่งไม่ใช่มุสลิมก็เป็นสิ่งที่เขาจะต้องได้รับการดูแลแล้ว นะครับเขาอาจจะอยู่ในข้อแรกของคนที่มีสิทธิ์รับซะกาตเขาอาจจะอยู่ข้อที่สี่ที่ห้าในคนที่มีสิทธิ์เป็นมุอัลลัฟ นะครับแล้วก็หญิงม่ายซึ่งหญิงม่ายไม่มีโอกาสไม่ไม่ใช่คนที่รับซะกาตแต่ก็เป็นสิ่งที่สังคมท่านนบีให้การดูแลนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะมาคุยกับ ชื่อคุณฟาติมะนามสกุลอะไรนะ
ตาโล
สา คุณฟาติมะเนี่ยผมเอาผมยึดสมุดบัญชีมาแล้วเพราะว่าได้ข่าวว่าฐานะดีมีเงินเยอะ สาขาบิ๊กซีปัตตานีนางฟาติมะตะโละ นะครับ เป็นคนชัยภูมิ นะฮะเป็นคนชัยภูมิ พี่น้องครับเรามาพูดคุยนะครับกับคุณฟาติมะ สลามอะลัยกุมครับคุณฟาติมะ คุณฟาติมะนี่กระจายนายูได้นะ
Boleh kecek.
อ่าพูดได้เยอะพูดได้หมดเลยใช่ไหม
Boleh.
ลูกๆก็พูดได้ลูกก็พูดมาลายูกัน ใช่ไหม อ่าไหนตัวเล็กมาเนี่ยที่ชื่ออะไรเนี่ยตัวเนี้ยอ่านะมานั่งกับแชร์ดิลูกมานี่มาหาแชร์ดิ
Dia ngaji tu.
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือแล้วคุณฟาติมะนี่มาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วล่ะ
มาเข้าอิสลาม
อ่า
สิบสิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปีก็พอๆกับอายุของลูกกันนะ
ค่ะ
คนโตคนไหนคนโต
คุณ
อ่าหนุ่มคนโตใช่ไหม ตอนนี้มีหกคน
เพราะเด็ก ค่ะ
ผู้ชาย ห้าผู้หญิงสอง
ชาย ชายสี่หญิงสอง
อ่าชายสี่หญิงสองหกคน
ค่ะ
แล้วก็ตอนมาใหม่ๆทำอาชีพอะไร
ทำเสริมสวย
อ่ามาจากนู่นมาทำเสริมสวยแล้วพอมาเข้ารับอิสลามยังทำเสริมสวยอยู่ไหม
ก็ไม่ได้ทำ
แล้วมาทำอะไร หรือเลี้ยงลูก
เลี้ยงลูก
ก็คงไม่มีเวลาทำอะไรเลยนะลูกขนาดหกคนเนี่ยนะหัวปีท้ายปีเลยแหละ
ค่ะไม่มีเวลา
อ่าแล้วก็สามีทำงานอะไรตอนนั้น
ไม่ค่อยได้ทำงาน
อ่าแล้วไม่ได้ไม่ค่อยได้ทำงาน แล้วเอาอะไรกินนะตลอดเนี่ยเนี่ยอ้วนๆท้วนๆกันเอาอะไรกินกัน
เมื่อ เมื่อก่อนนั้นมีแม่ยายคอยช่วยเราไปอยู่มักกะไง
ใครไปอยู่มะกะ
เนี่ย
ไปอยู่ที่นู่นเลยเหรอ ไปอยู่ทำอะไร
ไปแม่ยายพาไปขายของทองหุ้มอะไรแบบนั้น
อ๋อเหรออยู่กี่ปีล่ะ
สี่ปี
จำได้ไหม อยู่มักกะใช่ไหมตอนนั้นจำได้ไหม
ค่ะ
ไม่ทำจริงจำได้ไหม
ไม่รู้
เออจำไม่ได้หรอกผมไม่ได้เคยไป อ๋อพี่น้องน่าสนใจนะผมเพิ่งรู้เนี่ยแกไปอยู่มักกะกับแม่ยายแม่ยายพาไปช่วยขายของแล้วลูกๆก็ไปเกิดที่นู่น
เกิดที่นู่นสองคน
และสามีก็อยู่นู่นด้วย อัลลอฮ์ขนาดสามีอยู่มักกะอย่างนี้ยังเป็นอย่างนี้อีกนะอัลลอฮ์ว่าพี่น้องมักกะไม่ได้ช่วยคนบางคนเลยนะ
ใช่
นะครับคือพูดอย่างนี้พี่น้องก็คงจะรู้แล้วว่าสามีอยู่ในสถานะเพราะว่าเขายังไม่มันไม่ได้ตายจากกันนะครับแต่อย่าล้างแล้วก็ถามถามฟาติมาว่าเออแล้วมีโอกาสได้กลับฟาติมาบอกก็ไม่กลับนะดีกว่าเพราะว่า ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะครับพี่น้องครับ ผมถือเป็นวาญิบสำหรับผู้หญิงคนนี้ สิ่งแรกเลยที่ผู้หญิงคนนี้อยากจะมีก็โอเคอยากจะมีที่มีบ้านเล็กๆซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ไม่แน่นะฮะริสกีของอัลเลาะห์ถ้าพี่น้องช่วยกันขึ้นมาเขาก็สามารถที่จะ เพราะเขากำลังมองว่าถ้าชีวิตเขาโตลูกๆโตขึ้นเนี่ย บ้านหลังนี้ก็ไม่ใช่บ้าน นะครับนี่ก็ไม่ใช่บ้านแล้วเขาจะอยู่อย่างไร จะไปเช่าก็จะจะหาเงินอย่างไร นะครับ ตอนนี้ถ้าเรามีเงินบ้างเราจะทำอะไรดี คิดจะทำอะไรไม่ได้มีเยอะๆปลูกบ้านนะมีนิดนึงตอนนี้รายได้เดือนเท่าไหร่
รายได้ จะบอกไม่ถูกกัน
ประมาณประมาณที่ได้ได้อยู่ นี่พอฝนต้องรีบขายอินทผลัมมาช่วยกันเลยนะ เดือนหนึ่งได้สักเท่าไหร่ตอนวันหนึ่งถ้าทำอะไรตอนนี้ทำอะไร
วันหนึ่งก็ได้แค่ร้อยห้าสิบ
ทำอะไร
ไปช่วยมามา
มัน
ที่โรงเรียน
แสดงว่าชีวิตอยู่กับอิสลามกับศาสนาอย่างใกล้ชิดเลยนะเนี่ยเท่าที่ฟังดูเนี่ย โรงเรียนสอนศาสนาเหรอ
ค่ะ
แสดงว่าการทำงานของฟาติมะห์ก็อยู่กับศาสนาชีวิตช่วงหนึ่งก็ไปอยู่ที่มักกะห์ ถือว่าโชคดีนะในนั้นในมุมนั้นนะในมุมของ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 ศาสนาในโชคดีแต่เราก็ทบสอบทางอื่น
ใช่
แล้วก็มีคันหกคนเนี่ยร้อยห้าสิบจะกินพอเหรอ
พูดถึงไม่พอ
แล้วทำแล้วมีใครมาช่วยบ้าง
อืม
ตอนนี้ไม่พ้นมามาบ้างไหม
ใช่มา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 บอกว่า
มามาก็ช่วย
ไม่มีข้าวไม่มีอะไรก็ไปหาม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 าไม่ว่า
พี่น้องครับนี่คือน้ำใจของพี่น้องมุสลิมแต่เขาก็ช่วยในระดับหนึ่งเพราะไม่ใช่ครอบครัวเดียวไหนจะลูกศิษย์คนอื่นอีกอะไรอีก
ใช่
ใช่ไหมครับส่วนตัวผมณเวลานี้เนี่ยผมคิดว่า ครอบครัวนี้ นะครับอินชาอัลลอฮ์นั้นน่าจะได้รับการดูแลอย่างน้อยที่สุดมีบ้านเก่าๆไอ้พื้นที่เล็กๆจะที่เช่าแต่บ้านเองหรืออะไรก็ตามทีนั่นแหละประเด็นที่เขาควรได้รับซึ่งแน่นอนครับผมไม่มีกำลัง นะผมก็ต้องทำหน้าที่อย่างเงี้ยไม่มีกำลังแต่ว่าเชิญชวนพี่น้อง นะครับผมก็พาไปหลายบ้านแล้วแต่ละคนแต่ละสถานการณ์นะครับแต่พูดได้เลยว่าฟาติมะห์ เป็นหญิงที่มีสิทธิ์ได้รับสกาดถึงสองสถานะใช่ไหมมัม หนึ่งยากจน สอง มุอัลลัฟ แล้วไม่กลับไม่กลับไป ไปสามีทิ้งไม่ใช่จะสามีทิ้งหรือทิ้งสามีหรือเลิกกันยังไงไม่รู้แต่ยังเป็นผู้ศรัทธาอยู่ซึ่งเมื่อเช้านี้ผมก็ทำโครงการนี้ มีมุอัลลัฟเป็นมวยไม้ประมาณห้าหกสิบคน นะครับแต่ละคนก็แต่ละปัญหา นะครับผมก็เห็นผู้หญิงคนนี้ดูแต่งเนื้อแต่งตัวก็ไม่ได้ยากจนอะไรแต่การแต่งตัวไม่ได้บ่งชี้ถึงความร่ำรวยหรือความยากจนนะมันบ่งชี้ถึงการพิถีพิถันในการอยู่ในสังคมมากกว่านะครับก็เชิญชวนพี่น้อง สมุดบัญชีนี้เปิดมานานแล้วยัง
ยังไม่นานเท่าไหร่นี่ก็ตัวอีแม่เขาเปิดให้เหมือนกัน
ตัวอีแม่เนี่ยนะปีหกสองตัวอีแม่นี่ใคร
ตัวอีตัวอิหม่าม
อ๋อตัวอิหม่ามนั่นเลยพี่น้องสับใหม่ตัวอีแม่ <laughs> น้องจิกเขาเรียกตัวอีแม่นะคนแถวหนองจอกน้องจิกตัวอีแม่น้องจอกก็ตัวอิหมัมนั่นแหละ <laughs> เออโอเคตัวอีแม่เปิดให้ห้าร้อยถอนไปสามร้อย เอ้นี่มีสองหมื่นกว่า ฮะ
มาจากไหนสองหมื่นกว่า
นี่สอง สองหมื่นป่ะ
สองร้อย เหลือสองร้อย
ไอ้พวกเรียนหนังสือ
ไอ้ ไอ้ไอ้จุดข้างหลังหลัง
อ๋อสองร้อยเออ
ไอ้จุดหลังหลังสาม
ลูกเล่นลูกเล่นเล่นอย่างนี้แหละ <laughs> เล่นอย่างนี้มาสิบสี่หลังแล้วคนคนดูรู้แล้วมาแล้วไอ้ว่านี่มาลูกนี้อีกแล้ว <laughs> หลอกคนมาสิบสี่หลังแล้ว <laughs> พี่น้องครับอย่างที่ผมบอกเราสร้างบรรยากาศให้ดูคลึกครื้นจริงๆมันไม่ได้มีความสุขอะไรหรอกเด็กๆเขาสนุกไปอย่างนั้นเขายิ้มเขาไม่รู้เรื่อง
ค่ะ <chuckles>
ถ้าวันนี้วันนี้เราก็บอกเราก็ มาเช้าได้ของของที่ระลึกมาแล้วใช่ไหมเขาให้เงินเท่าไหร่เมื่อเช้า
ในซองหนึ่งพัน
พันหนึ่งก็กินได้สองสามวัน
ค่ะ
นะ ถ้าเขาให้ยังมีคนอยากจะให้อีกเนี่ยอยากจะกินได้สักกี่วัน
ก็ไม่ใช่ก็จะเอาไปใช้หนี้นิดนึง
มีนี่อีก
มี
นี่อะไรอีกล่ะ
หนี้ซ่อมมอไซค์แล้วก็หนี้ นิดนึง
นี่มีดอกเบี้ยด้วย
ไม่มีดอกเบี้ย
นี่ใครล่ะ
แค่หนี้ซ่อมมอไซค์
กี่ร้อยล่ะนี่
ซ่อมมอไซค์ก็สี่ห้าร้อย
อ๋อสี่ห้าร้อยอ่าสี่ห้าร้อยอ่ะสมมติเขาให้พันหนึ่งนี่ก็เหลือแล้วสิ
ค่ะก็เหลือพอ
อ่าพันหนึ่งเหลือหนึ่งละถ้าให้สองพันจะเอาทำอะไร
ซื้อของให้ลูกให้ลูกไปโรงเรียนตัดผม
อ๋อนี่ผมอ่อนหนอพี่น้องพี่น้องดูนี่เมื่อกี้ผมจะทักแล้วแต่แต่ดูจะหาว่าเราไปแย่เล่นว่าเฮ้ยไม่มีเงินถึงขนาดไม่ตัดผมเดี๋ยวกลัวจะว่าไปพูดพล่อยๆแต่จริงๆเป็นอย่างนั้นจริงๆพี่น้องผมไม่ได้ตัดทุกคนเลย ทุกคนเลยครับพี่น้อง เพราะอะไรครับไม่มีเงินนี่เห็นไหมพี่น้องเวลาผมพูดถึงความยากจนเนี่ยพี่น้องไม่เข้าใจนี่นี่โรงเรียนนี่อยู่หลังมัสยิดนะฮะเดินมาข้างหลังก็เป็นป่าแล้ว เวลาผมพูดถึงความยากจนเนี่ยพี่น้องนึกภาพไม่ออกเนี่ยลูกชายเนี่ยผมยาวหมดเลย
ถ้าเกิดเราหาได้ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบตัดผมไม่ได้แล้วตัดผมอย่างน้อยก็ยี่สิบ
ไม่ได้ กิน ไม่พอหรอก
อืม นี่ฟาติมานี่ ถือว่าได้บุญนะทำให้คนได้เห็น เห็นอะไรเขาเรียกภาพชีวิต อืม เราจะ เราจะให้เลขบัญชีนี้ ในเพจของเรา นะในเพจของเราแล้วก็วันไหนที่เราเอาออกรายการ เราก็จะโทรมาบอกแล้วพอหลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวบายินะก็จะโทรมาถามพอโทรมาถามว่าเออมีคนโอนเข้ามาไหมเพราะที่มันผ่านมาเนี่ยมีคนเขาโอนมาสามหมื่นบ้างสองหมื่นแต่เขาไม่ได้ให้เยอะนะคนละห้าร้อยสามร้อยแล้วแต่เพราะคนดูมันเยอะ แต่วันนี้เราก็จะให้ให้เบื้องต้นไปก่อน เพิ่มอีกสองพันเพิ่มแต่เดี๋ยวให้เขานับเองแล้วกันกี่พันเขานับเลขเป็นเมื่อกี้เราเราดูเป็นหมื่นเขา
กี่พัน สองหมื่นท่านนับผิดดูผิดตาไม่ค่อยดี
บุ้งไม่ใช่เพื่อนเล่นกับมึงนะ <laughs> เอาไปหมื่นนึงกันต้องเอาหมื่นนึงนะ มีหนี้เยอะไหม
ไม่เยอะค่ะ
เอาไปนี่ใช้หนี้ก่อน
ค่ะใช่
หนี้นอกระบบที่ใช้ดอกเบี้ยห้าม โดยเด็ดขาด นะไม่มีบารักัตละหมาดครบไหม ลูกๆละหมาดกันไหม
อืม
ถ้ามีคนเขาช่วยก็สี่ห้าพันเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำคือ
สิ่งนี้ต้องทำ
ชุกรต่ออัลเลาะห์มากๆละหมาด ลูกเรียนอะไรคนนั้นเรียนอะไรลูก เรียนศาสนาไหม ลูกได้เรียนนะป่ะ
เรียนค่ะ
แล้วใครส่งเสียเรียน
มามาที่ปอนเนาะ
อ๋อเหรอนี่พี่น้องมามาบาบาที่ภาคใต้นี่เขาทำหน้าที่เหมือนเหมือนเราไปบ้านไหนนะ เหมือนเราไปบ้านสองสามหลังนี่ก็จะมี โต๊ะครูมีอะไร ก็พวกเนี้ยนะพวกโต๊ะครูพวกอะไรพวกเก้าอี้พวกอะไรมาช่วยกันอย่างนี้แหละ พี่น้อง อาจจะต่างกับบอบบ้านเรานะเดินกินบุญอย่างเดียวนะ ที่นี่เขาทำหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้นอย่ามาตำหนิติเตียนบอบอทางใต้ผมไปทุกที่เหมือนไปบ้านมุอัลลัฟสิบหกคนเขาก็มีพี่น้องมุสลิมมาดูเหมือนไอ้ไอ้ที่ ไอ้นั่นที่จากอะไรฟาตอนีใช่ไหมเขาก็มาช่วย อ่าอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะ จากคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเพื่อที่จะให้เป็น คงไม่ได้ไปช่วยอะไรได้มาก ก็ในระดับหนึ่งเพราะเราก็ต้องดิ้นรนต่อไปแต่ขอดูอาพวกเราช่วยขอดูอาด้วยว่าให้แฟนเพจได้เข้าใจถึงสภาพ ให้เข้าใจถึงสภาพของ สถานะของคนที่ศาสนาพี่น้องต้องดูแลในความเป็นเรือนร่างเดียวกัน นะ ก็ขอมาอัพด้วยเมื่อวานผมไม่ได้มานะพอดีผมนั่นจริงๆในวันนี้ยังจะเดินแทบไม่รอดแล้วเนี่ย ถ้าไม่เจอฟาติมาที่มัจลิสเมื่อกี้เนี่ยก็คงไม่ได้มา พอมาพอฟาติมาก็บอกโอ้เมื่อวานอุตส่าห์ไปเอาลูกมาจากโรงเรียนมารออาจารย์แล้วก็อาจารย์ไม่ได้มาเราก็รู้สึกผิด
เตรียม
ผมเป็นคนตระหนักนะพี่น้องอย่าคิดว่าผมเป็นคนไม่รู้สึกผิดนะครับ ก็อ่ะอันนี้เป็นของฟาติมา ดูซิสักเท่าไหร่มีมีเงินจริงไหมลองดูซิอ่าลองดูซิมีจริงไหมเท่าไหร่ลองลองดู
มีเปล่าดู
ลองนับดูที่มันเท่าไหร่
เดี๋ยวเป็นเงิน
หยิบขึ้นมาดิแวนเพจเขาจะได้เห็นว่ามีเงินจริง เดี๋ยวก็หาว่ามันหลอกเขาเขาจะได้มาสมทบกับเรา ไอ้หนูได้ตัดผมแล้วหาไม่ขึ้นแล้ว
ซื้อชุด
เก้าสิบ
ฟาติมาเอาเงินนี้ไปทำอะไรก็ได้ตามที่ฟาติมาต้องการเพราะมันเป็นสิทธิ์ของฟาติมาแล้วนะเป็นเงินที่เขามอบให้แล้วก็เดี๋ยวพออาจารย์ไปออกรายการก็จะมี เลขบัญชีของฟาติมาขึ้นให้คนเข้าร่วมบริจาคเนี่ยฟาติมาลองเชิญชวนซิว่า อยากจะพูดอะไรให้คนเขามาบริจาคเราถึงความลำบากแต่เราไม่ได้ท้อท้อไม่ย่อท้อเราต้องรับภาระลูกๆเนี่ย เอาเอาไม้ อย่าอ่า
ก็แค่อยากจะให้ มีที่อยู่
ยกหน่อยยกหน่อยพูดดังๆนิดนึง
อยากได้ที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแค่นั้นเองแล้วก็ให้ลูกได้เรียน ให้ลูกทั้งหกคนได้เรียนจนจบ ก็ไม่รู้จะคุยอะไร
อยากจะพูดอะไรพูด ขอบคุณ
ก็เป็น
ขอบคุณ
ยังไงก็ขอขอบคุณที่ ช่วยหนูกับลูกวันนี้ ก็อย่าซากันรอ ขอให้เราตอบแทนทุกทุกคนที่ช่วยหนูค่ะ
ตั้งไว้พี่น้องครับนี่คือชีวิตของผู้หญิง ภาคอีสาน นะซึ่งเราอาจจะมองว่าโอ้ยผู้หญิงแบบนี้ผู้หญิงภาคอีสานก็จะมาเป็นมุสลิมจริงแล้วอะไรก็ เขาได้ไปทำฮัจญ์มาทุกปีไหมตอนที่ไปอยู่ได้ทำไหม
ได้ทำสองปี
ได้ทำสองครั้งเห็นไหมสองครั้งพี่น้อง นะครับไปอยู่นะครับไปช่วยแม่ยายทำนู่นทำนี่แม่ยายก็ดูแลแหละนะ แล้วก็ได้ทำฮัจญ์ถึงสองครั้งได้สัมผัส ชีวิตในมหานครมักกะแบบเป็นวิถีชีวิตเลยไม่ใช่แค่ไปสองเดือนแบบเราแต่ได้ไปสัมผัสใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเลย แล้วก็ได้สร้างผลิตภัณฑ์ที่ดีผลิตผลที่ดีคือลูกๆ
คนไหนที่เกิด
ตัวเอง
คนไหนที่เกิด
ก็ยังอยู่ในในรอบรั้วของศาสนา ก็ยังได้รับการดูแลจากมามาแล้วก็บาบา ก็เป็นเนียมัตนะครับเพราะนั้น นี่คือครอบครัวที่สมควรได้รับการดูแลเหมือนกับครอบครัวอื่นๆอย่างที่พี่น้องอย่างผมบอกกับพี่น้องเลยครับมาช่วยกันมาร่วมกันนะครับผมเป็นสะพานให้พี่น้องได้เดินผ่านไปยังสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะครับก็ขอฝากนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีกบ้านหนึ่งอย่าไปมองสภาพบ้านนะฮะไม่ใช่บ้านเขาเขาไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยเอาน้ำมาให้ผมกินแก้วยังไม่มีเลย <laughs> นะครับ ก็ ก็ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับมันมันมันแจ้งด้วยภาพนะมันแจ้งด้วยภาพนะ
คนไหนเกิดซาอุดีคนไหนเกิดมักกะ
คนไหนเกิดมักกะเนี่ย
คนไหน
ชื่ออะไรชื่อมาดีนะเหรอ ชื่ออะไรลูก
อ๋อสองสองคนนู่นคนโต
ฮะ ไอชะอัลลอฮ์ชื่อยังกับเมียนบีอีกคนชื่ออะไร คนไหน
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไร
อิบรอฮี
อับดุลลอฮ์
อิบรอฮี
อิบราฮิมอัลลอฮ์บรรพบุรุษบรรพบุรุษโลกมุสลิมเลยเด็กๆทำตัวให้ดีนะลูกนะมะเราเหนื่อยมะเราลำบากมะเราเลี้ยงมาเลี้ยงเราคนเดียวรักมะมากๆขอดูอาให้มะ นะให้มะแข็งแรงแล้วเราโตตั้งใจเรียนทั้งสามัญและศาสนา แล้วก็เนียดเลยฉันโตฉันจะดูแลมะเหมือนที่มะดูแลฉันในตอนเด็กๆนะลูกหกคนมะคนเดียวตอนนี้มะคนเดียวเลี้ยงลูกหกคน นะเดี๋ยวอัลลอฮ์จะเฝ้าดูว่าเราลูกหกคนเนี่ยจะดูแลมะได้หรือไม่นะ ก็หวังว่าพวกเราก็เป็นอีกบทเรียนหนึ่งนี่ผมพาคณะทำงานมานี่ลูกๆผมนี่คนนี้คนโตนี่คนนี้คนเล็ก นะนี่น้องสาวคนสุดท้อง นะพามาเพื่อให้เราได้รับรู้ความเป็นจริงในชีวิตนะก็ขอขอบคุณฟาติมะห์ที่ทำให้เราได้เห็นภาพชีวิตอีกมุมหนึ่งของผู้หญิงมุอัลลัฟ ผู้หญิงมุอัลลัฟนะครับซึ่งตัวคนเดียวเลี้ยงลูกหกคนและลูกก็อยู่ในอิหม่าน อย่างแข็งกล้านะครับวันนี้ผมขอจากลาพี่น้องและขอพี่น้องอย่าลืมนะครับร่วมสนับสนุนเพื่อให้ความตั้งใจพี่น้องผมพูดได้เลยครับพี่น้องบริจาคมาช่วยเหลือมาพี่น้องไม่ผิดหวังแล้วครับผลบุญที่พี่น้องจะได้รับนะฮะผลผลคุณงามความดีที่ฟาติมะห์ไปทำจะเป็นยาริยะห์ถึงพี่น้องด้วยนะครับก็ขอฝากพี่น้องไว้ในโอกาสนี้ขอจากลาพี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์